นาดีก็ทำไม่เนี่ย เทศบาลนาดีก็ทำทำที่อยู่ใช่ไหม เอ่อผมผมไม่ได้เข้าไปดู น้องน้อง ตอนนี้ก็ได้เข้ากกตอยู่ครับเขาเลยเลยยังไม่ได้รับ ครับต้องยังเข้ากกตอยู่ ไหน
ที่ไหนครับ
อ๋อสีมโหสถนะ ของต่อบ้านสร้างเขาก็ต่อกัน อ๋อ
มีสามชุดค่ะมันมีสามอัน
คนนี้ไปต่อหนึ่งชุดใช่ครับ แยกกันอยู่ไปครบอ่ะ เขาอยู่ไม่ได้พื้นที่ บ้านไหนครับ ได้ครับได้ ครับ เพราะว่าด้านหน้า ยี่สิบเดือนจะลงเชิงเงินพวก พี ไอ ต่างๆแล้วเรามาสนามตอนนี้ก็ไม่รู้จะใช้กันมั่วหมดแล้วเนี่ย ได้กับประชาชนเชิญน้องคือตรงไหนเอ่ย
อยากป้ายขวาขึ้นหน่อยค่ะ
ขวามือขวามือ โอเคครับขออนุญาตครับยังบันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม
ทีมของ
แล้วครับ
อ๋อได้แล้วเหรอครับ
ได้ได้แล้วครับได้ยังครับทีมได้แล้วได้ไปแล้วเอา
ครบครบไทยครับ
หนึ่งสองสาม ขออีกรูปค่ะ เรียบร้อย
ครับหนึ่งสองสาม
นะครับหรือว่าคนที่ไปค้าขาย ยังจังหวัดใกล้เคียงนะครับอย่างเช่นฉะเชิงเทรา ปทุมธานีชลบุรีเนี่ย ที่กลับมาในพื้นที่นะครับแล้วก็ มาพบญาติพี่น้อง นะครับแล้วก็เกิดการติดเชื้อในครัวเรือน อยากจะมีการติดเชื้อในครัวเรือนนะครับส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่รู้ว่าเคยมีการป่วยกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดใกล้เคียง
แล้วโรง
ไม่มีโรงพยาบาล
โรงพยาบาลสนามของปราจีนนี่พอเพียงไหมครับ
เอ่อตอนนี้ก็ตั้งอยู่เรื่อยๆนะครับมีมีตั้งอยู่ทุกอำเภอ นะครับแล้วก็โรงพยาบาลสนามเนี่ยก็ ตั้งไว้ทุกที่นะครับแล้วก็พยายามที่จะ ถ้าอาการดีขึ้นนะครับเราก็ปรับไปทีเราไปลงอยู่ ซี ไอ
อ๋อ
ซี ไอ เราเราให้มีการตั้งทุกตำบล นะครับเป็น Community Isolation นะครับในการที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนที่เกิดอาการตรวจตรวจแล้ว นะครับตรวจแล้วแล้วเจอโควิด หนึ่งรอรักษาโรงพยาบาลนะครับก็มีหมอมีมีพยาบาลอสมมาคอยดูแลอสมมาคอยดูแลอยู่นะครับที่ ซี ไอ
ครับ
หรือไม่ก็อีกทีหนึ่งก็เป็นผู้ป่วยขาลง คือรักษาโรงพยาบาลสนามแล้วเนี่ย นะครับอาการดีพร้อมที่จะกลับไปบ้านอีกสี่ห้าอีกสามสี่วันจะกลับบ้านได้
อืม
นะครับเราก็จะจ่ายยาแล้วก็มอบให้ทางพอรสตลงไปช่วยดูแลในที่ ซี ไอ ที่กำลังตั้งอยู่ครับ
ครับผมแล้วยาฟ้าทะลายโจรนะครับ
พอฟ้าทะลายโจรนี่เป็นยาที่เราใช้ในการดูแลนะครับทางโรงพยาบาลใช้ในการดูแลผู้ป่วยอยู่ นะครับเอ่อให้ผู้ป่วยสีเขียวได้ทานอยู่ครับ
โอเคครับ
ครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับที่ท่านที่เดินทางมาจากพื้นที่ ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด นะครับถ้าท่านเดินทางกลับเข้ามาในพื้นที่บ้านพักตนเองแล้วเนี่ยอยากให้ท่านได้มีการกักตัวสังเกตอาการตนเอง หลีกเลี่ยงการใช้ของใช้ร่วมกันในครัวเรือน หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกันในครัวเรือน นะครับเราเข้าใจว่าท่านเองก็มีการค้าขาย ไปติดต่อค้าขายกันนะครับเช้าไปขนเอาผักมาจากที่ตลาดไทยบ้างอะไรบ้างกลับมาขายแต่ต้องก็ต้องระวังเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยถึงบ้านรีบอาบน้ำอาบท่านะครับทำความสะอาดร่างกายแล้วก็หลีกเลี่ยงการพบปะกับคนในครัวเรือน นะครับทานข้าวก็ต้องแยกกันทาน แล้วก็ขอความร่วมมือต้องใส่แมสในครัวเรือนนะครับในครัวเรือนตนเองนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเพราะขณะนี้ พบว่าประมาณแปดเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการติดเชื้อในครัวเรือนครับ
ครับ